สวัสดีครับ มาพบกันกับคลิปที่สองต่อเลยนะคะไพ่ใบที่ยี่สิบเอ็ด เกี่ยวก้อยคืนดีหรือยูเทิร์นการให้คำสัญญาการคืนดีการย้อนกลับมา ทำตามที่ตกลง การตกลงว่าจะทำอะไรในอนาคตร่วมกันสัญญาทางใจ การทำซ้ำผลิตซ้ำการทำใหม่ปรับปรุงใหม่กลับมาอีกที ทุกอย่างดีขึ้น การงานการกลับไปทำงานที่เดิม การได้รับสิ่งที่เคย มีคนตกลงไว้ การให้คำตกลงทางธุรกิจการค้า การกลับไปทำงานแบบเดิม ส่วนการเงินลูกลูกหนี้นะครับ เอาเงินมาคืน หรือหาเงินไปคืนเจ้าหนี้ก็ได้ สุขภาพดีกลับไปหาหมอตามที่หมอนัดไว้ ได้รับผลสุขภาพดีนะครับ คนโสดคืนดีกับแฟนเก่ากลับไปคุยกับคนที่เคยคุยหรือ เคยรู้สึกดีคุยกับเพื่อนเก่า ถ้ามีแฟนแล้วที่โกรธกันก็จะคืนดีกัน แฟนจะทำให้ชื่นใจตามที่เคยรับปาก แฟนทำตัวดีเหมือนตอนคบกันใหม่ๆนะครับ ส่วนใบที่ยี่สิบสอง มือจับกันเหมือนลูกโลก การร่วมมือกัน การร่วมมือกับ กันในโลกออนไลน์ หรือกับคนต่างชาติต่างต่างที่ต่างถิ่น สัมพันธ์ทางธุรกิจ การตกลงร่วมกัน การให้คำมั่นสัญญาต่อกัน การให้ความมั่นใจต่อกัน การเชื่อมต่อกัน การงานได้รับความร่วมมืออย่างดี มีมิตรภาพ ได้คู่ค้า ได้ลงนามสัญญา ได้งานใหม่ ได้หุ้นส่วน มีหุ้นส่วน การเงิน ดีจากการค้า การตกลงทางธุรกิจ การได้สินเชื่อ ขอกู้ผ่าน ให้คนกู้เงิน สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เดินทางเที่ยวไกลๆได้สบาย คนโสดยังไม่มีใคร มีเพื่อน มีมิตรภาพที่ดีมาก แต่ถ้ามีแฟนแล้วเป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันดี มีความหวาน เอ่อ ไม่หวานนะ ไม่หวานโรแมนติก คู่ส่งเสริมทางการงานธุรกิจการเงิน คู่เที่ยวดูแลกันไป ส่วนใบที่ยี่สิบสาม การงัดข้อ เจ้าชะตาที่มีพื้นนิสัยเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ ดุดันในชีวิตจะได้พบประสบการณ์ที่มากมายหลากหลาย โลดโผน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในประสบการณ์ตนเอง มีลักษณะนิสัยออกทางไปทางเพศชายเนาะ การงานมีความขัดแย้ง การลดราวาศอก ต่างฝ่ายต่างมีประสบการณ์ ต่างกันและมั่นใจในตนเองทั้งคู่ การเงินติดขัดระวังถือทิฏฐิของตนเองมากนัก สุขภาพปวดกล้ามเนื้อขัด ข้อแขนข้อมือ คนโสดยังไม่มีคนที่เข้ามา ที่มาก็ไม่ตรงใจหรือขัดใจเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีปัญหาขัดแย้งต่างฝ่ายต่างถือทิฏฐิต่อกัน ไพ่ใบที่ยี่สิบสี่ มีดปักมือทะลุเลือดไหลมีรอยสัก มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น มีโอกาสเจอคนพูดจาไม่ดี มีโอกาสประสบอุบัติเหตุ มีคนทำร้าย มีเรื่องร้ายแรงถึงขั้นที่ต้องใช้เวลารักษาหรือแก้แก้ไขนานมากถึง เรื่องจบแล้วก็กลับไป ไม่เป็นปกติ เจ้าชะตาเป็นคนที่มีอดีตมีแผลใจ เป็นคนกล้า การงานระวังเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องเสียหายแก้ไขนานแก้ไขยาก แก้ไขแล้วก็ยังมีความผิดปกผิดติดอยู่ การเงินเงินไหลออกการเงินสาหัสมีวิกฤต สุขภาพระวังโรคร้ายแรง อุบัติเหตุจะเสียเลือดนิดหน่อยนะครับ จริงๆก็ไม่นิดหน่อยนะ <laughs> โสด จริงๆก็เขียนเขียนว่าอุบัติเหตุเสียเลือดนะครับ แต่ผมเติมเฉยๆว่านิดหน่อย โสด แผลเก่ายังไม่หาย ส่วนถ้ามีแฟนแล้ว มีเรื่องผิดใจกันรุนแรงระวังการลงไม้ลงมือ การทำร้ายกัน การขุดเรื่องเก่า หรือการว่าร้ายกัน ใบที่ ยี่สิบห้า มือถือปืน เตรียมเหนี่ยวไก เตรียมพร้อม <coughs> สู้ความรุนแรง เตรียมการปะทะ การเตรียมเข้าสู่ความขัดแย้งรุนแรง การเตรียมสู่ สู่แข่งขันดุเดือดรุนแรงลงทุนหวังผลสำคัญ การงานเตรียมลงมือ เรื่องสำคัญขี้ขาด อาจจะเกิดผลรู้ดำรู้แดง การเงินการลงทุนสำคัญ หวังผลชี้ขาดมีความเสี่ยงระดับสูง สุขภาพมีโอกาสเจ็บตัวเสียเลือดรุนแรง คนโสดยังไม่ควรมีใครเตรียมคบใครก็ต้องระวัง แต่ถ้ามีแฟนแล้ว ใกล้มีความขัดแย้งรุนแรงอยู่ สถานะเสี่ยงต่อกันอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหน่อยนะครับ ไพ่ใบที่ ยี่สิบหก มือยื่นเหรียญ มีมือยื่นเหรียญและกิ้งก่าบนขอนไม้ ความพึงพอใจจากสิ่งที่ได้รับแม้ผู้อื่นจะมองว่าเป็นสิ่งเล็กน้อย แม้คนอื่นไม่ยอมรับแต่ก็มีความสุขในสิ่งที่เป็นความสุขความสบายที่เรียบง่ายในในแบบเฉพาะตัว การให้ทานเล็กๆน้อย การได้รับสิ่งเล็กน้อย การงานการได้รับผลตอบแทนที่ไม่มาก แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอยู่ได้ แต่ก็อยู่ได้ การเงินมีเงินได้เงินปันผลเล็กน้อย เก็บเงินเป็นเงินฝากได้ดอกเบี้ยไม่มาก ไม่ลงทุนใหญ่โต ไม่ลงทุนเสี่ยง สุขภาพไม่ถึงกับแข็งแรงมาก แต่ก็ไม่ได้ป่วยอะไร ป่วยหรือไม่สบายก็รักษาสิทธิ์ สุขภาพทั่วหน้า สามสิบบาท ไม่ได้รักษาเอกชนแพงๆ โสด ถ้าโสดเนาะ พอมีอะไรให้ชุ่มใจบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถึงกับเจอใครที่จริงจัง ถ้ามีคู่แล้วมีการดูแลกันบ้างตามอัธยาภาพ มีความสุขดีไม่ร่ำรวยหวือหวา ไม่มีฮันนีมูนเที่ยวเมืองนอกอย่างไฮโซไฮโซ ไพ่ใบที่ยี่สิบเจ็ดมือกำลังก่อกำแพงอีกการการลงมือการสร้างการลงมือทำในสิ่งใหม่ได้สักระยะหนึ่งแล้วการลงแรงโรงงานงานที่ทำคนเดียวเริ่มรู้สึกไม่ยอมรับเริ่มปฏิเสธงานที่ยังไม่เสร็จยังทำอยู่การเงินกำลัง ดำเนินอยู่ที่ผ่านมาไม่ได้ราบรื่นดีนักลงมือด้วยตนเองการเงิน เงินมีเก็บสะสมลงมือเก็บเองไม่ต้องหวังเสี่ยงโชคนะครับสุขภาพดูแลตัวเองได้ดีเริ่มออกกำลังกายหรือดูแลตัวเอง ดีอยู่แล้วโสด แปลได้สองด้านคือเริ่มมีความสัมพันธ์กับใครหรือเริ่มสร้างกำแพงปิดตัวเองต้องดูไพ่อื่นประกอบด้วยแต่ถ้ามีแฟนแล้วทำอะไรก็ทำเองทำคนเดียวไม่ค่อยใกล้ชิดกับแฟนหรือกำลังสร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองจากคนรักหรือกำลังทำบ้าน ไพ่ใบที่ยี่สิบแปดค้อนทุบกำแพงแตกความรุนแรงการทำร้าย การลงแรงการลงทุนหนักการปรับปรุงบ้านที่ต้องมีการทุบของเก่าออกความเด็ดเดี่ยวใจแข็งการยอมเสียเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเด็ดขาดการงานมีโอกาสลาออกเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งใหม่ระวังความรุนแรงทางอารมณ์คำพูดจะทำร้ายผู้อื่นการเงินมีการลงทุนมีการจ่ายค่อนข้างสูงจ่ายแบบกล้าได้กล้าเสียสุขภาพฝีแตกร้อนในกัดปากตัวเองอุบัติเหตุเจ็บตัวคนโสดถ้ามีคนคุยอยู่จะเลิกกันไปแต่ถ้ามีคู่แล้วให้ระวังคำพูดการกระทำทั้งสองฝ่ายอาจมีการลงไม้ลงมือมีความรุนแรงนะครับใบที่ยี่สิบเก้า มือหยอดเหรียญลงกระปุกเก็บหอมรอมริบเก็บเล็กผสมน้อยจุดเริ่มต้นของการลงทุนจุดเริ่มต้นของทางธุรกิจการเงินการเริ่มอย่างมีหวังการการมีฝันการคิดถึงอนาคตสดใสด้วยการเริ่มต้นเล็กน้อยการลงมือเริ่มต้นแล้วเพียงเล็กน้อยการงาน <coughs> เริ่มเก็บประสบการณ์กับงานนี้งานที่พอมีรายได้เหลือเล็กเก็บน้อยงานดีมีหวังการเงินเริ่มเก็บเงินเก็บออมเล็กน้อยออมไม่ได้ดอกผลออมอย่างมีหวังสุขภาพเริ่มมี เริ่มมีการดูแลสุขภาพระวังโรคอ้วน ถ้าโสดเริ่มศึกษาดูใจใครสักคนความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบไม่หมือหวือหวาแต่ถ้ามีแฟนแล้วเริ่มการวางแผนร่วมกันออมเงินคิดเริ่มสร้างอนาคตร่วมกันนะครับ ใบที่สามสิบภาพทุบ ภาพทุบค้อนทุบกระปุกการสูญเสีย ก่อนที่จะได้รับเหตุการณ์ถึงเวลาที่เหมาะสมซึ่งเจ้าชะตาชีวิตซึ่งเจ้าชะตาตัดสินแล้วได้รับผลการเตรียมการ ตั้งใจทำไว้แล้วการลงทุนต่อการนำเงินไปใช้หรือลงทุนการงานมีการตัดสินใจลงมือทำเพื่อประโยชน์ที่วางแผนไว้แล้วลงมือทำคิดและได้ผลตามแผนการงานต้องมีความต่อเนื่องการเงินมีเหตุให้ใช้เงินสะสมมีการขยายการลงทุนหรือมีการนำเงินไปสะสมใช้จ่ายหรือลงทุนมีทุน รอนไม่มาก สุขภาพเจ็บตัวแต่ได้เงินประกันนะครับ คนโสดระวังมาหวังผลประโยชน์กับเราระวังเสียตัวเสียเงิน ถ้ามีคู่แล้วมีเหตุให้คู่ต้องใช้เงินออมเอาออกมาช่วยเหลือกันมาลงทุนหรือร่วมซื้อร่วมกันใบที่สามสิบเอ็ด ชายหญิงเดินแยกจากมุมตึก การแยกจากกันต่างคนต่างไปทางใครทางมันจุดที่ต้องแยก ความเห็นไม่ตรงกัน ไม่ได้ร่วมงานกันเลิกลา แยกจากหย่าร้างผลประโยชน์หรือเป้าหมายไม่ตรงกัน การงานลาออกโยกย้ายไม่ผ่านสัมภาษณ์แยกหุ้น ขายหุ้นทิ้ง เลิกกิจการย้ายร้าน การเงินกู้ไม่ผ่าน ขอทุนไม่ได้ ไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินตามที่หวัง เงินไม่เข้ามาตามที่คิด รายได้ไม่ลงตัว สุขภาพไม่ดีอย่างที่คิด ผลสุขภาพไม่ตามที่คิด ความเหงา ความหดหู่ การสูญเสีย แต่ถ้าคนโสดยังไม่พบใครเลิกคุยกับคนที่คุยอยู่ อยู่คนเดียว แต่ถ้ามีแฟนแล้วก็แยกกันอยู่ มีการบอกเลิกลากันหรือแยกทางกันนะครับ ไพ่ใบที่สามสิบสอง ฟ้าผ่าระหว่างใจสองดวงการแยกจาก หรือที่เฉียบพลันทันใดรุนแรงรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์นี้มีความสดใสตามให้รอฟ้าหลังฝน ความรักที่ยังไม่ ไม่ขั้นเจ็บสะเทือนใจแต่มีผลต่อใจมีอาการหรือสัญสัญญาณมรสุมการเงินการลาออกเฉียบพลันการย้ายเฉียบพลันจากงานหรือโครงการที่โครงการที่เรารักขัดแย้งในทีมผ่านเหตุการณ์ที่ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ในอนาคตการเงินมีเหตุให้เสียเงินฉับพลันเพื่อสิ่งที่รักผ่านได้จะดีสุขภาพให้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะยังมีโอกาสรักษาป้องกันได้แต่เขาว่าจะเจ็บป่วยมีอาการบ่งบอกโรคเกิดขึ้นถ้าโสดเหมือนจะได้คบกับใครสักคนแต่มีลางมีเหตุให้ยังไม่ได้คบแต่ถ้ามีแฟนแล้วมีเหตุขัดใจกระทันหันมีเค้าลางว่าความรักจะมีปัญหาเหตุการณ์ที่ไม่ทำให้เลิกกันอดทนได้อดทนรักสนสนอดทนรักสนสนอะไรอะสนใส่ได้อนาคตรักสนใส่ได้ใบที่สามเขาเขียนผิดไหมผมไม่ได้อ่านผิดใบที่สามสิบสามสตรีนั่งโยคะบนหนามมองจันทร์การฝึกให้ตนการฝึกตนให้ทำในสิ่งที่ไม่ปกติวิสัยของคนทั่วไปแสดงหากเชื่อสิ่งใดแล้วจะเพียรพยายามทำจนสำเร็จสามารถทำในสิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้มีบุคลิกเป็นคนสงบเย็นมีความกล้าและมีความเป็นตัวเองสูงเจอความยากลำบากเป็นประจำแต่ก็ได้รับเสมอการเกิดใหม่การผ่านอดีตมามาก มีอดีตหลากหลาย การงานทำในสิ่งยากต้องพยายามสำเร็จได้ ต้องมีความสงบนิ่งในใจจะดี การเงินไม่ถึงกับดี แต่ก็ปรับตัวอยู่ในสถานการณ์เงินนั้นได้ สุขภาพระวังโรคริดสีดวงโรคเหน็บชาตั้งแต่ก้มลงไปปวดหลังโสด ถ้าโสดยังโสดต่อไปยังคิดถึงอดีตยังรออดีต แต่ถ้ามีแฟนแล้วไม่มีความสุขสบายนัก แต่ก็ยังสามารถทนคบอยู่กันได้ลึกๆแล้ว รักคู่ครองมากกว่าตนเอง ใบที่สามสิบสี่ หญิงเปลือยส่องกระจกการพิจารณาทบทวนตัวเอง พึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีมั่นใจในตัวเอง อดีต กับปัจจุบันห้องแต่งตัวพื้นที่ส่วนตัวเป็นคนสะอาดสะอ้าน สมส่วนปกติสมบูรณ์การตรวจสอบ การงานงานด้านการตรวจสอบ การทบทวนงานปัจจุบัน งานวิเคราะห์ข้อมูล งานปัจจุบันดีอยู่แล้ว พอใจอยู่แล้ว การออกรายงานพอใจกับเงินที่มีทำทำงานบัญชีสุขภาพสุขภาพดี สุขภาพปกติดี การตรวจสุขภาพ ถ้าโสดมีความสุขอยู่กับตัวเองดี ถ้ามีคู่แล้วชอบอยู่กับตัวเองสนใจแต่เรื่องตัวเองอยู่นะครับ ใบที่สามสิบห้าแหวนเพชรส่องประกายของล้ำค่าของที่มีค่าต่อใจ ของที่เกิดจากการประณีตมีค่ามีความหมาย การมั่นหมายผ่านการเจียระไนและประกอบขึ้นของที่ไม่อยากเสียไปโดยง่าย การเห็นค่าการงานประสบการณ์มาก มีความสามารถ มีคนเห็นค่างานเข้าตาผู้คน งานโดดเด่นไม่เป็นรองใคร งานที่เกี่ยวกับความงามมีคุณค่าสูงธุรกิจจิวเวลรี่ศัลยกรรมความงาน ความงาม การเงินมีทรัพย์สินมีค่า มีหุ้นมีการลงทุนที่มีค่าสูง ถือหุ้นที่ดีขายได้ราคาเงินให้ดอกผลไม่มากแต่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ถามถึงสุขภาพ สุขภาพดีสดใสผ่านการดูแลร่างกายมาเป็นอย่างดี แต่ถามว่าโสด มีคนสนใจโดดเด่น โดดเด่นเกินไปจนบางคนไม่กล้าเข้ามาจีบ แต่ถ้ามีแฟนแล้วการมั่นหมายการได้ของล้ำค่าเห็นค่าของของรักมาก ห่วงคนรักเป็นคนเป็นคนที่แฟนหวง แฟนชอบโอ้อวด ไม่ใช่สิ แฟนชอบอวดเราชื่นชมเราต่อผู้อื่น ใบที่สามสิบหกหนุ่มสาวในชุดราตรีการไปงานเลี้ยงงานมงคลสมรส คนบุคลิกดี คนภูมิฐานความสมบูรณ์ การมีคู่ ความรักดูดี ดูสดใส เหมาะกับการ เหมาะสมกัน ความเหมาะสมและสองสิ่งเข้ากัน ความตั้งใจ ความปราณีตมีค่า การงานงานดี ได้ทำงานที่ใช่ชอบและเงินดีด้วย มีงานเลี้ยง การเงิน การเงินดี มีเงินซื้อของสวยงามใช้ มีเงินสมฐานะ บุญบารมีที่ทำไว้ สุขภาพดีไม่มีอะไรต้องระวัง แต่ถ้าโสดจะได้เจอคนที่เหมาะสม จะได้เจอคนที่ จะได้เจอคนจากการไปงานเลี้ยง งานมงคลสมรส เจอคนในสถานที่ดีๆ ถ้าถ้ามีแฟนแล้วรักกันดี ถ้ายังไม่แต่งงานจะมีข่าวดีเหมาะสม การผู้อยู่ร่วมสนับสนุนรักกันออกสื่อได้และไปงานเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยนะครับ ใบที่สามสิบเจ็ด คนนั่ง คนนั่งตากฝนบนโขดหิน เท้าแช่น้ำ แปลว่าโดดเดี่ยวลำพังไม่มีทางไป หนาวเหน็บอยู่กับความทุกข์ มีเรื่องให้กังวลแบบฉับพลัน เกิดขึ้นประจำชีวิต พบความไม่สะดวกสบาย การงานงานยังไม่ดี มีปัญหามากกว่าหนึ่งเรื่อง มีปัญหาเข้าหยิบย่อยบ่อยครั้ง ไม่มีคนช่วยเหลือ การเงินไม่มี การเงินไม่ดี มีรายจ่ายยิบย่อย มีภาระหนี้ มีรายจ่ายฉุกเฉินด้วย สุขภาพไข้หวัดเท้าเปื่อยโรคเครียด ถ้าโสดอยู่คนเดียวสักพักใหญ่ ปัญหาส่วนตัวมีมากอยู่แล้วไม่ได้อยากมีใคร แต่ถ้ามีแฟนแล้วโดนปล่อยทิ้งลำพัง มีความเหงาอ้างว้างขาดความอบอุ่นจากคนรัก ไพ่ใบที่สามสิบแปด ชาวประมงยื่นปลาหน้าเรือ ผลที่ได้รับจากการลงมือลงแรง การได้รับผลงานที่ดี จากการลงมือโดยมืออาชีพความสำเร็จเกิดได้โดยผู้มีประสบการณ์ อุปกรณ์ที่ดีการลงมือ การได้ของดีของมีราคาที่ถูกคัดสรรมาแล้ว การงานได้ผลงานดี การลงมือได้รับผลประโยชน์ในงานในธุรกิจจากคนเก่ง คนที่มีอุปกรณ์ที่ดี การเงินได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนมีผลกองทุนที่ดี คุ้มค่ากับการลงทุน การลงทุนที่มีความเสี่ยงจะได้ผลตอบแทนดีโดยมืออาชีพ สุขภาพดี ผลสุขภาพออกมาดีจากการที่ดูแลตัวเองดี มีหมอมีคนดูแล ถามว่าโสดได้รับของดีมีคนเอาใจถูกใจของที่ได้ แต่ถามมีแฟนแล้ว ความรักมีของขวัญให้เป็นของขวัญเขาหามาได้ดีตามความชำนาญความสามารถหรืองบที่เขามี ใบที่สามสิบเก้า เหมือนแมนยูชนะเลย นักบอลชูถ้วยรางวัล มีทีมให้ขี่คอ ความสำเร็จเป็นทีม ได้ชัยชนะทั้งทีม สำเร็จได้โดยการร่วมแรงร่วมใจผ่านอุปสรรคการแข่งขันมามาก แล้วก็สำเร็จจนได้ ได้เป็นที่หนึ่งในกลุ่มธุรกิจได้ชัยชนะการเฉลิมฉลองร่วมกันสำเร็จแต่ไม่สำเร็จถ้าทำลำพัง มีความสุขร่วมกันหลายคน การงานทีมทำงานสำเร็จ หน่วยงานหรือบริษัทไปถึงจุดผู้นำผู้ชนะในงานธุรกิจมีความสำเร็จได้เฉลิมฉลองยินดี การเงินผ่านอะไรมามากถึงจุดที่สำเร็จ ตามต้องการ การเงินมีการร่วมมือสนับสนุนกู้ร่วมผ่าน ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดสุขภาพดี ผ่าตัดสำเร็จ ตรวจสุขภาพผลออกมาดี คนไข้ญาติหมอร่วมกันรักษาได้ดีจนหาย แต่ถามว่าโสด สนุกกับเรื่องที่โฟกัสอยู่ จะได้ดีเรื่องอื่น จะได้ดีเรื่องอื่นที่สนใจอยู่ แต่ถ้ามีแฟนแล้วได้รับความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งร่วมกันได้ แต่งงานหากคิดแต่งงานผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดธุรกิจสำเร็จไพ่ใบที่สี่สิบกุญแจ กุญแจล็อกเหรอ กุญแจ ล็อกในแสงสลัว การปิดล็อกที่ไม่เกิดประโยชน์สูงสุด การทำตามสภาพ การหยุดพัก เก็บตนตามปกติ การหยุดนิ่งที่เข้มแข็ง การเก็บเนื้อเก็บตัวหยุดนิ่งไม่ได้ผลตามที่ควร เป็นช่วงเวลาที่ควรตรวจสอบกระบวนการการทำงาน เป็นช่วงพิจารณาปรับปรุงงาน การเงินไม่ลงทุน ไม่ทำเรื่องเสี่ยง ไม่ออกดอกออกผล ไม่นำเงินไปต่อ เก็บเงินนิ่งๆ เก็บเงินสดในตู้ไม่ได้ดอกได้ผล สุขภาพคิดว่าตนเองแข็งแรงอยู่ อยู่นิ่งไม่ออกกำลังกายไม่ขยับร่างกายกล้ามเนื้อตึงเส้นแข็งเส้นยึด อ้วน อารมณ์ทางเพศนิ่ง ถามว่าโสดเก็บตัวโสดสนิท แต่ถ้ามีแฟนแล้วนิ่งสนิทแยกกันอยู่ขาดความหวานโดยสิ้นเชิงจบแล้วนะครับไพ่ใบที่สี่สิบเดี๋ยวคลิปที่สามมาต่อที่สี่สิบเอ็ดนะครับ